เช้าวันหวยออกนะคะท่านผู้ชมเนาะวันนี้นะคะ เราจะมา ฟังความฝันของอาจารย์นะคะ อาจารย์ฝันโค้งสุดท้ายเมื่อคืนนี้นะคะเนาะอาจารย์จะเอามาแบ่งปันนะคะให้กับ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังอาจารย์พูดพร้อมๆกันเลยนะคะ อาจารย์ฝันต่องวดนะคะ ฝันต่องวดก็ได้สามสองศูนย์และก็ห้าหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมเนาะแอดก็แยกให้แปลงให้นะคะ และก็วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงฝันโค้งสุดท้ายนะคะ ก็เลขทำพิธีด้วยนะคะ มีตัวไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังอาจารย์พูดพร้อมๆกันเลยนะคะ ท่านผู้ชมเนาะตัวเลขนะคะของอาจารย์มีแค่สามสองศูนย์และก็ห้าหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมเนาะคือฝันต่องวด แอดก็มาแยกให้เท่านั้นเองนะคะ ท่านผู้ชมเนาะใครชอบก็จัดได้เลยนะคะ ตัวเลขอาจารย์มีไม่เยอะนะคะ มีแค่สามสองศูนย์และก็ห้าหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังอาจารย์พูดเลยนะคะ ท่านผู้ชม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะ ทิพย์นาคานะคะ มีแนวทางของอาจารย์เซียนขานะคะ ของปู่เพชรเงินและก็ย่าโกมินนะคะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ อาจารย์ก็ได้ทำพิธีไปเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องงวดนี้ก็เป็นงวดที่สิบสามแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังอาจารย์พูดพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าอาจารย์มีแนวทางตัวไหนที่จะมาฝากท่านผู้ชมนะคะ อาจารย์ก็อยู่ในสายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังอาจารย์พูดเลยนะคะ ท่านผู้ชม สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทิพย์นาคาและ แฟนคลับของทิพย์นาคา เอฟ ซี ทุกท่านครับ ก็ วันนี้เป็นวันหวยออกเช้าวันหวยออก ที่ผ่านมา เอฟ ซี ก็คงจะรู้แล้วทิพย์นาคาก็จะลงให้ทราบกันแล้วครับสำหรับตัวเลขฝันต่องวดและเลขทำพิธี วันนี้จะมาพูดถึง ตัวเลขฝันคืนสุดท้าย เมื่อคืนนี้ผมก็ฝันผมก็ สำหรับตัวเลขทิพย์นาคาทางช่องก็ฝันต่องวดหรือว่าทำพิธีทิพย์นาคามีไหมก็
อ๋อ ต่อฝันอาจารย์ฝันต่องวดนะคะอาจารย์ให้มาแล้วนะคะ
ดูเลยเด้อ
คือลงคลิปไปแล้วนะคะ คลิปหนึ่งเนาะแต่วันนี้นะจะเป็นคลิป อ่าที่วันทำพิธีนะคะ อาจารย์แล้วก็โค้งสุดท้ายของอาจารย์นะคะ
ครับก็เดี๋ยวผมจะพูด ให้ฟังว่า เลขฝันคืนสุดท้ายเป็นยังไงเมื่อก่อนผมเคยฝันว่า ปู่บอกผมเอาไข่ทุบหัว อ่า เลขก็ออกศูนย์หก แต่เมื่อคืนนี้ผมฝันว่าปู่มาบอกว่า ถ้ายังซื้อหวยไม่ถูก ให้ผมเอาไข่ไปทุบหัวผู้หญิง แล้วก็ซื้อเอาเลย นี่อันนี้ เอฟ ซี อันนี้เป็นความฝันผมฝันแค่นี้แหละครับแต่ส่วนตัวผมแล้วผมก็ ตีเอาประมาณว่า ผมนำห้านำหก ก็หกศูนย์สี่หรือห้าศูนย์สี่มีประมาณนี้นะครับไม่ใช่ว่าตัวเลขเปลี่ยนนะครับอันนี้ เป็นความฝันโค้งสุดท้าย ถ้า เอฟ ซี ชอบก็จัดได้ครับถ้าขัดก็ผ่านถือว่าเป็นฝันโค้งสุดท้ายเนาะทิพย์นาคาเนาะ
ใช่ค่ะอาจารย์เนาะโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ
ครับเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันหวยออก แต่จริงๆแล้วส่วนตัวผมแล้ว ผมก็ฝัน เช้าวันพระออกมาสองครั้งแล้วมันก็ออกเหมือนคืนสุดท้าย ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนตัวเลขนะครับ เอฟ ซี อันนี้เป็นความฝัน อ่าถ้า เอฟ ซี ชอบความฝันโค้งสุดท้ายของผมก็คือมีประมาณนี้นะครับ ก็นี่แหละครับคือความฝันทั้งหมด ที่ ได้ พูดให้ เอฟ ซี ฟังก็มีประมาณนี้เนาะทิพย์นาคาเนาะ
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์แล้วก็ ตัวเลขทำพิธีนะคะอาจารย์
เลขทำพิธีก็บนก็ได้เจ็ดสามศูนย์ล่างก็เก้าหนึ่ง ผมก็ย้ำเสมอว่าถ้าติดหนึ่งเป็นเจ็ดก็ได้ด้วย เอฟ ซี ติดหกหรือติดเก้าติดเก้าก็เป็นหกติดหกก็เป็นเก้ามีประมาณนี้ครับ เอฟ ซี เลขไม่เยอะครับเลขไม่เยอะเลขทำพิธีก็มีบนกับล่างแต่ความฝันโค้งสุดท้ายก็มีประมาณนี้แหละ ที่ฝันว่าไข่ทุบหัวผู้หญิงก็มีแค่นี้ครับฝันสั้นๆแค่นี้เอง
ค่ะ
โอเคเนาะ
อืมค่ะอาจารย์เดี๋ยว อ่าทิปนะคะขอทวนนิดนึงนะคะความฝันของอาจารย์นะคะโค้งสุดท้ายเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะอาจารย์ฝันว่าปู่มาบอกว่าให้ อ่าถ้าซื้อหวยไม่ถูกกันก็ให้เอาไข่ไปทุบหัวผู้หญิงใช่ไหมคะอาจารย์เนาะ แล้วอาจารย์ก็เลยแปลความฝันให้เป็นห้าศูนย์สี่ หกศูนย์สี่นะคะ ก็เป็นแค่ความฝันนะคะท่านผู้ชมเนาะอาจารย์ก็ไม่ได้มีเพิ่มตัวเลขอะไรเพียงแต่ว่ามาเล่าให้ฟังว่าอาจารย์ฝันแบบนี้โค้งสุดท้ายนะคะส่วนตัวเลขทำพิธีนะคะ ตัวเลขทำพิธี อ่าที่ผ่านมานะคะก็วันที่วันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมานะคะได้เจ็ดสามศูนย์แล้วก็เก้าหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์
ครับถูกต้องถูกต้อง
ค่ะแล้วก็เลขหนึ่งก็อย่าลืมเป็นเลขเจ็ดด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมตัด สองตัวหน้าสองตัวหลังด้วยนะคะสามศูนย์หรือว่าเจ็ดสามอะไรประมาณนี้นะคะความฝันของอาจารย์แล้วก็ตัวเลขทำพิธีในคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมก็มีเพียงเท่านี้นะคะไม่เยอะเนาะใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าอย่างนั้นก็ให้อาจารย์นะคะอวยพรให้ เอฟ ซี ของทิพย์นะคะฝากช่องด้วยนะคะอาจารย์
ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดี และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องทิพย์นาคาด้วยเด้อเพราะว่าเป็นช่องน้องใหม่ ตัวเลขปู่เพชรเงินและเซียนคาก็จะมาบอกทุกคลิปสำหรับทางช่องทิพย์นาคาครับวันนี้เป็นวัน เราโชคดี ก็ขอให้ทุกคนโชคดีวันนี้เป็นวันหวยออก บ่ายสามโมงก็ขอให้ทุกท่านสมปรารถนาทุกคนครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ขอบคุณมากค่ะที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี ของทิพย์นาคานะคะอาจารย์ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะคะสำหรับคลิปนี้ ทิพย์นาคากับอาจารย์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดี